ต้มเสร็จก็เอาขนมจีนมาล้างน้ำนะคะ ล้างให้มันสะอาด อันนี้ก็ต่อด้วยต้มตีนไก่ <laughs> มาดูซิว่ารอบเย็นเราจะทำอะไรกิน ต้มสักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะนะคะเนี่ย เพราะว่าชอบให้มันเปื่อยนิดนึง โอ้ยดูตีนอันนี้อวบมากๆเลย ป๊าดคือมาตีนใหญ่คักแน่แท้ตีนไก่อันนี้ มาค่ะ มาตำแตงกันรอบเย็นนะคะ วันนี้ ตำแตง ใส่ตีนไก่แล้วก็มีขนมจีน เครื่องปรุงก็ทั่วๆไปค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำตาล ผงชูรส มะนาว มะเขือ พริกแห้ง พริกสดผสมกัน มืดนิดนึง ลำบากนิดนึงนะคะ ไม่มีขาตั้ง ยังไม่ได้ไปหาซื้อขาตั้งมา แล้ว เอาพอเล็กๆเนาะ เราก็ใส่ไปเลย สูตรเราง่ายๆ แตงมะเขือเทศก็ฝานไว้แล้ว เราก็ใส่ไป มะนาว อืม ครับ ตามด้วยปรุงรสไปเลยค่ะ บางคนจะชอบปรุงก่อนนะคะ แต่ว่านี่จะชอบประมาณนี้ค่ะ ใส่เครื่องปรุงทีเดียวแล้วก็ ตำให้มันเข้ากันเลย จะชอบกินรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ หวานนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่คือต้มเองนะคะ มันไม่ค่อยเค็ม เทเลยดีกว่าเนาะ เพราะเรารู้ว่ามันไม่ค่อยเค็ม เราก็กะระยะเอานะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะ เพราะว่าเราต้มเองปรุงเอง เรารู้รสชาติมันเป็นมันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เนาะ กินประจำ บางทีก็ซื้อเขากินค่ะ บางทีก็ต้มเองน้ำปลาร้าสูตรทั่วๆไป ดูสูตรตาม YouTube มั่งอะไรมั่งอืมกลิ่นปลาร้าหอมเชียวอืมชิมอืมอร่อยเห็นไหมคะปลาร้าใส่ตั้งเยอะก็ยังไม่เค็มเติมน้ำปลาไปอีกนี่เราก็จะใส่ขนมจีนไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวกินไม่หมด กินคนเดียว เด็กๆกินพิซซ่า ถึงไม่กินพิซซ่าเขาก็ไม่กินด้วยเนาะ แฟนก็ไม่กิน ทำกินคนเดียวเราก็คลุกเคล้าเบาๆช้อนคนเอาก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเส้นมันจะขาด ชอบกินเส้นยาวๆอืมค่ะชิมหน่อยค่ะอืม อืม อร่อย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะตำแตงตีนไก่ซั่วขนมจีนของเรา ดูค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บรอบดึก แต่ปกติแล้วจะเป็นคนไม่ค่อยกินรอบดึกนะคะ แต่วันนี้อดไม่ไหวนึกอยาก <laughs> ก็เลยมาทำกิน อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าของเด็กๆนะคะ วันนี้สั่งพิซซ่ามาให้เขากิน สั่งมาสี่กล่องค่ะวันนี้ หน้าใครหน้ามัน <laughs> ใครชอบรสไหนก็สั่งรสนั้นนะคะ ที่บ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็กินหมดของเขานะคะ แต่ก็คือพักยกอ่ะ กินอิ่มไปยกนึงแล้ว แล้วก็พักไปแป๊บนึงแล้วก็มากินใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ เด็กเด็กๆที่บ้าน <laughs> มาเก็บถั่วลันเตาไปกินกับตำแตงนะคะ <laughs> ถึงมันจะไม่เยอะแต่มันพอได้เก็บค่ะ อืม จะไม่ชอบกินลูกแก่มันนะคะ ถั่วลันเตาจะ ชอบกินลูกอ่อนมันประมาณเนี้ยค่ะ ไปกินเป็นสลัดอร่อย โอ้ย อันนี้แอบแก่แล้วไอ้ยาย โอ้ย หลายต้นอยู่นั้นนี่แต่ว่า ได้ไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะปลูก ปลูกไม่เยอะ ปลูกนิดนึง เราก็ <coughs> ชอบกินไหมก็ชอบ แต่ว่า ไม่ได้ ขนาดนั้นที่ว่าจะปลูกเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าจะปลูกเยอะกินจริงๆก็ เพาะในบ้านก็ได้นะคะนี่ถั่วลันเทาเนี่ยเคยเพาะในบ้านอยู่ มันก็ ขึ้นให้ให้อยู่ มาดู ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ นี่ แก่แล้วอันนี้ อืมต้นอยู่ทางโน้น นี่นี่ อันนี้ยังเล็กอยู่ ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นเล็กๆ มันกระเด้งเนาะ มันขึ้นให้แต่ว่ามันไม่โต แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรด้วย ปลูกทิ้งปลูกขว้าง แล้วแฟนก็มาตัดหญ้าก็โดนไปด้วย อุ้ยตรงนี้มีหลายลูกอยู่ นี่ อุ้ยได้อิ่มอยู่ค่ะวันนี้ <laughs> เห็นว่าไม่เยอะก็ได้กำหนึ่งอยู่นะนี่ อืม อืม นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะนี่กำหนึ่งอยู่ กินอิ่มอยู่ ไปค่ะ ไปกินตำแตงกัน นี่คืออาหารรอบดึกของเราวันนี้ ตำแตงตีนไก่ลวกขนมจีน แล้วก็ เอากิมจิออกมาชิมค่ะ กิมจินี่ก็ทำเองนะคะ สิบวันไม่รู้จะ เปรี้ยวหรือยัง แล้วก็ผักสลัดถั่วที่ไปเก็บมาจาก สวนหลังบ้านเมื่อกี้ แล้วก็ผักสลัด มาค่ะ กินรอบดึกกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ก็ดูให้หน่อยนะคะ <laughs> ฝากช่อง น้องใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ